คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสูตร ดับบนหลักหน่วยตลอดชีวิตสูตรที่หนึ่ง เพราะว่างวดที่ผ่านมา ผมก็ให้ไปแล้วสูตรนี้ก็ง่ายๆนะพี่น้องนะ ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะครับ ถ้า เอฟ ซี ใหม่เข้ามาก็ ลองมาคำนวณดูกันได้นะครับพี่น้อง ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กดติดตามให้และก็กดกระดิ่ง ให้นะพี่น้องนะ ก็มีกำลังใจทำขึ้นมาอีกเยอะเลยพี่น้อง ลงแต่ละคลิปไปก็มีคนมาชมเยอะเนาะ เพราะว่าถ้าไม่มีใครชมเราก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำนะครับ คลิปอย่างนี้เราก็แบ่งปันกัน เพราะว่าของเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ เราก็แบ่งปันให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าฟรีๆกัน บางคนนี่เขาจะเก็บค่าสมาชิกนะพี่น้องนะ แต่ละกลุ่มเขาจะเก็บกันอย่างนั้น แต่ของผมนี่แบ่งปันกันฟรี แบ่งปันเพื่อไปเป็นแนวทางให้กัน เพื่อไปตัดเลขที่เยอะ เลขดับเนี้ย เขาจะไปตัดเลขที่เยอะนะครับ ก็สูตรก็ง่ายๆนะครับ สูตรนี้ ก็สูตรดับหลักหน่วย ตลอดชีวิตสูตรใหม่ สูตรที่หนึ่ง ก็นำรางวัลที่หนึ่งมา แล้วก็จะมาบวกค่าคงที่สองนะครับ ก็เอาหลักร้อยบวกหลักสิบ แล้วก็มาบวกค่าคงที่สองเนาะ ก็ง่ายๆนะพี่น้องเห็นไหม งวดที่ผ่านมาของวันที่หนึ่งผมให้เลขห้าไปดับ ดับหลักหน่วยนะครับ แต่เข้ามาหลักสิบเนาะ หลักหน่วยเป็นเลขแปดนะครับ อันนี้ถูกนะครับ แล้วก็มาชมของวันที่สิบหกธันวากัน อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็เอาหลักร้อยบวกหลักสิบ แล้วก็บวกค่าคงที่สอง ก็จะได้สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับ ก็จะได้เก้านะพี่น้อง นี่แหละครับ ดับ หลักหน่วยตลอดชีวิต ก็เลขเก้านะพี่น้อง ผมก็ย้ำเสมอนะครับ ว่าเลขดับเนี่ยไม่ให้ไม่ให้ตัดทิ้งเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ลดต้นทุนเท่านั้น อันนี้เราก็จะมาดูของสูตรใหม่ แต่สูตรใหม่นี่เพิ่งให้เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเขาเพิ่งหลุดนะพี่น้อง ถ้าดูสถิติแล้วอ่ะ ดีผมไม่ได้ให้ไป นี่เป็นงวดใหม่ ผมเพิ่งให้นะครับ สูตรนี้ สูตรดับหลักหน่วย บนตลอดชีวิตสูตรที่สอง อันนี้จะเยอะหน่อยนะพี่น้องก็เอารางวัลที่หนึ่งแล้วก็สามตัวหน้าที่หนึ่งแล้วก็สามตัวหน้าที่สองแล้วก็มาบวกค่าคงที่เก้า อันนี้จะยากๆหน่อยนะครับ ผมจะ ก็นำหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งมาบวกหลักหน่วยรางสามตัวหน้าที่หนึ่งแล้วก็มาบวกหลักร้อยสามตัวหน้าที่สองนะครับแล้วก็มาบวกค่าคงที่เก้า ก็ง่ายๆนะครับเห็นไหมงวดวันที่หนึ่งสิงหา ก็เจ็ด บวกสี่บวกศูนย์บวกเก้าก็ได้ ได้ยี่สิบนะพี่น้องนะ ก็ได้ยี่สิบพอดี ก็ได้เอาแค่หลักหน่วยมา เลขที่เข้าออกหลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับอันนี้ถูกนะครับแล้วก็งวดของวันที่สิบหกก็เอา เลขสอง บวกสองบวกสามบวกสามบวกเก้านะครับ ก็ได้สิบเจ็ดนะครับพี่น้องนะ แล้วก็หลักหน่วยเข้ามาเลขศูนย์เห็นไหมในนี้ถูกนะครับแล้วก็งวดของวันที่หนึ่งกันยา ก็นำเจ็ดบวกหนึ่งบวกหกบวกเก้านะครับก็ได้ ยี่สิบสามนะพี่น้องนะ ก็หลักหน่วยเข้ามาเลขห้าเห็นไหมครับอันนี้ก็ดับร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ แล้วก็งวดของวันที่สิบหกกันยา ก็เอาหลักสี่เออเอาสี่มาบวกแปดบวกสามบวกเก้าก็ได้ยี่สิบสี่นะครับ ก็เลขหลักหน่วยเข้ามาเลขห้าเห็นไหมครับอันนี้ก็ถูกนะครับแล้วก็งวดของวันที่หนึ่งตุลาเอาเก้าบวกเก้า ก็เป็นสิบแปดเห็นไหมครับ แล้วก็สิบแปดบวกแปดเป็นสามสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวก เก้า ยี่สิบหก เป็นสามสิบห้านะครับ อันนี้ก็มาผมให้เลขห้าอันนี้เข้ามาเลขหนึ่งเห็นไหมพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดบวกลบคูณหารยังผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะพี่น้องบางครั้งก็สมองมันตื้อไปเหมือนกัน อันนี้ก็มาถึงของวันที่สิบหกตุลาเห็นไหมครับ ก็ตามเดิมก็เอาเลขหนึ่งหลักร้อยมาบวกเลขห้าหลักหน่วยแล้วก็มาบวกเลขสามหลักร้อยก็บวกเก้าวันที่เก้า ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกหกบวกสามก็เป็นเก้า เก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปดครับ หลักหน่วยเข้ามาเลขสองเห็นไหมพี่น้อง แล้วก็ มาดูงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกาก็เหมือนเดิมครับเอา เอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกหลักร้อยก็เอาสามบวกสองได้ห้า ห้า บวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสามนะพี่น้องผมให้เลข เลขสามผมให้ไปประจำหลักหน่วยแต่เข้ามาเลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยเห็นไหมถูก แล้วก็งวดวันที่สิบหกพฤศจิกา ก็เอาศูนย์บวกแปดบวกสองบวกเก้าเห็นไหมครับก็ได้สิบเก้าหลักหน่วยเข้ามาเลขหนึ่งอันนี้ก็ถูก พอมาถึงงวดของงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งธันวาเห็นไหม รอบนี้หลุดแล้วนะพี่น้องเห็นไหม ก็เอาเจ็ด เจ็ดบวกแปดบวกสี่บวกเก้านะพี่น้องนะก็ได้ยี่สิบแปดนะครับได้ยี่สิบแปดก็รอบนี้หลักหน่วยมาเลขแปดอันนี้หลุดนะครับเพิ่งหลุดเป็นงวดที่หนึ่งเขาเข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเขาเข้ามาแปดงวดติด ผมบอกแล้วนะพี่น้องว่ามันมีเข้ามีหลุดนะครับสถิติผมก็ย้ำเสมอ พอเขาหลุดแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องนะงวดถัดมาแต่เราก็อย่าไว้วางใจเลขดับผมก็ย้ำเสมอก็มาดูกันว่าดับหลักหน่วยบนตลอดชีวิตสูตรที่สองนี้ก็มาคำนวณของวันที่สิบหกเนาะก็นำหลักร้อยเลขสองแล้วก็เลขศูนย์หลักหน่วยแล้วก็เลขเจ็ดหลักร้อยมาบวกค่าคงที่เก้านะครับสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกเก้าก็ได้สิบแปดเลขแปดเหมือนเดิมนะพี่น้องดูดิเขาจะดับร้อยเปอร์เซ็นต์อีกไหมแต่ยังไงก็จะให้อย่าคิดว่าดับร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องผมก็ย้ำเสมอเนาะว่าเลขดับเอาไว้ลดต้นทุนนะพี่น้องอันนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆกันวันที่สิบหกธันวาคมนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนด้วย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับที่เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ก็สวัสดีนะครับก็ขอให้มีเงินใช้กันครับ